สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอการสอนการใช้ Storm EMR นะครับ เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งาน Storm EMR จะต้องเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เป็น Google Chrome Safari หรือ Microsoft Edge นะครับ โดยมาที่มุมซ้ายบนนะครับ พิมพ์ URL ต่อไปนี้ครับ stormemr.fpr.go.th จะเข้าหน้าเว็บไซต์ล็อกอินอันนี้ขึ้นมาครับ ในกรณีของแพทย์หรือผู้ใช้งานไม่มีรหัสผ่านให้ติดต่อที่ศูนย์ ICT นะครับ เบอร์โทร 19898 หรือ 12326 นะครับ โดยที่รหัสนี้จะใช้รหัสเดียวกับครับ HOSxP ซึ่งถ้าไม่มีสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์คอมเลยนะครับ เมื่อเราทำการใส่รหัสผ่านเสร็จกดเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จจะเจอคำสั่งที่ชื่อว่าคำสั่งแพทย์ตรงนี้ครับ กดคลิกเข้าไปครับ ในคำสั่งแพทย์นะครับ เราสามารถเลือกผู้ป่วยได้จากหอผู้ป่วยของเรานะครับ ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ จะมีวอร์ดให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยครับ ในกรณีที่เป็นวอร์ดของตัวเองให้เลือกวอร์ดของตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการเลือกเตียงครับของผู้ป่วยนะครับ ในช่องถัดมา สามารถเลือกเตียงผู้ป่วยได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นคำสั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มประหลอดคำสั่งเก่า Nurse Note Lab X-ray อื่นๆ Order แล้วก็ Discharge นะครับ ทีนี้เราจะมาเลือกคำสั่งแรกก่อนครับ ที่ชื่อว่าคำสั่งเก่าครับ ในคำสั่งเก่านะครับ จะเป็นคำสั่งที่ดึงออเดอร์การสั่งนะครับ ทั้งหมดของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็น medication order diet นะครับ record activity จะขึ้นโชว์ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ในกรณีที่ต้องการดูทั้งหมดของออเดอร์ทั้งหมดเลย มาที่วันที่สั่งครับ จากนั้นกดเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าอยากเลือกรายวันสามารถกดเลือกได้ครับ เปลี่ยนวันได้นะครับ อันนี้ ในกรณีที่ต้องการพิมพ์นะครับ กดปุ่มพิมพ์ครับ มันจะทำการขึ้นหน้า report ให้เรานะครับ สามารถดูเป็น report ได้นะครับ สามารถกดพิมพ์ได้ด้วยในหน้านี้ กลับมาที่หน้าเดิมครับ ในหน้านี้ครับยังมีปุ่ม Option สำหรับ Off ยาพวก Record ต่างๆ ได้ด้วยนะครับในการกดคลิกคำว่า Off ครับ จากนั้นมันจะขึ้น Pop up ขึ้นมานะครับ เป็นสั่งออเดอร์หยุดวันไหนเวลาอะไรนะครับ ต่อมาครับในหน้า lab ในหน้า lab นี้จะเป็นการโชว์แสดงแลบทั้งหมดของคนไข้นะครับ ไม่ใช่ใน AN นั้นนะครับ แต่ทั้งหมดเลย ในหน้า lab นี้ก็สามารถเลือกฟอร์มแลบได้ครับ ว่าจะเอาฟอร์มแลบตัวไหน จะโชว์ประวัติการแสดงแลบทั้งหมดของผู้ป่วยออกมาให้ครับ แยกตามวันที่และรายการแลบครับ ต่อมาครับ X-ray X-ray จะแสดงประวัติการ X-ray ให้ครับ แต่ณตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดให้ดูอ่านฟิล์มได้นะครับ สามารถคัดกรองโดยการกดคลิกที่มุมขวาบน ที่เขียนว่าแสดงรายการ Admit ของครั้งนี้ได้ครับ ในส่วนของหน้า Order ครับ จะมีอยู่หลายเมนูมาก ทั้งเมนูของ One Day และก็ Continue นะครับ ในส่วนของแพทย์เนี่ย แพทย์สามารถสั่งนะครับ Order ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Diet Activity Record Medication Lab X-ray ทีนี้ผมจะมาส่วนของ Activity ก่อนครับ โดยที่การเลือกเมนูจะคล้ายกันหมดนะครับ ทั้ง One Day และ Continue ให้เราทำการเลือกนะครับรายการที่ต้องการสั่ง จากนั้นเช่นผมเลือก Activity เป็น Bed Rest นะครับ สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นกดพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการ แล้วกดปุ่มบันทึกครับ ข้อมูลจะทำการบันทึกให้ แล้วก็ขึ้นแสดงโชว์แบบนี้ครับ ในกรณีที่ต้องการเพิ่มยาฝั่ง Continue ก็ไปฝั่ง Continue ครับ ในกรณีนี้ผมจะเลือกคำว่าพาราครับ ก็จะขึ้นปริมาณวิธีใช้ความถี่ แล้วก็แพทย์ผู้สั่งครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลยครับ ในส่วนของ Progress Note เนี่ยจะเป็น Free Text ครับ จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานต่อจากเราไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือเภสัชเห็นข้อความนี้ของเรานะครับ กดบันทึก ข้อมูลก็แสดงประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นข้อมูลในหน้าออเดอร์เนี่ยจะถูกแสดงในหน้าคำสั่งเก่าครับ ก็ยังไม่ถูกแสดงในหน้านี้ด้วย ในกรณีที่ทำการสั่งยืนยันแล้วนะครับ ในกรณีนี้ยังไม่ยืนยันใช่ไหมครับ เรากลับไปที่หน้าออเดอร์เหมือนเดิมครับ ถ้าเรากดบันทึกอีกครั้ง ย้ำว่าอีกครั้ง ข้อมูลหน้านี้ทั้งหมดก็จะถูกบันทึกไปนะครับผมก็ให้ดูออเดอร์ทั้งหมดถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ ณ วันนี้นะครับ จากนั้นมาที่คำสั่งเก่าครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์เมื่อกี้เนี่ยที่ผมทำการพิมพ์เข้าไปเนี่ยจะมาโชว์ในหน้านี้แหละ นี่คือตัวอย่างการใช้งานเบื้องต้นของแพทย์นะครับ